ค่ะ ปิ้งปิ้งอ่ะกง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 ปูแล้วกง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 
โก้ง
ยิ้มหวานก่อน
อ่ะยิ้มหวานด้วยค่ะยิ้มหวานหน่อยค่ะยิ้มหวานหน่อยค่ะปิ้งปิ้ง เก่งเก่งนะปูเก่งเก่งแล้วปูเก่งเก่งแล้ว เก่ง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 อ่ะเก่งเก่งแล้วตบมือแล้วเก่งเก่งแล้ว เร็ว ไหนทิ้งน้อยอ่ะไหนทิ้งน้อยทิ้งน้อยน้อยน้อยทิ้งน้อยทิ้งน้อย อืม อ่ะทิ้งน้อยน้อยน้อยอ่ะเก่งเก่งเก่งอ่ะ bye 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 อุ้ยเอาอะไรเนี่ย อืมอืมอืม เอ๋เร็วปู ก้อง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  คอยละคอยคอย
ปูมองแล้ว
อ่ะเอาเอาเอาโค้งอ่ะอืมอืมอืม
อืมอืมอืม
ปูเร็ว เร็วอ่ะก้อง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 
โก้
ก้อง เออมันเก่งนะ รองเท้ามันลื่นถุงน้อง เก่ง เก่งแล้วมันโก้งเป่งยิ้มหวานหน่อยค่ะ ปิ้งปิ้งเลยนะก็ปิ้งเลยนะ
น้องปิงปิง
ปิ้งเลยนะ ยังไม่ได้ว่ายิ้มหวานเลย ยิ้มหวานหน่อยค่ะ ปิ้งปิ้ง
ปิ้งปิ้งอ่ะปิ้งปิ้ง
อืมปิ้งเลยนะ
ว้าย
ปิ้งปิ้งเลยนะทำตา ปิ้งปิ้ง หนูทำปิ้ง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  ทำปิ้งปิ้งนะ ปิ้งปิ้งนะก็ทำอ่ะ ดึง ดึงดึงเอาเต้นนะ ดึงดึงเนี่ยดึงดึงเนี่ยดึงดึงอ่ะไม่เจ็บขาแล้วดึงดึงเนี่ยดึงดึงกันเลย ดึงดึงดึง ก็มันยิ้มหวานนะ ก็มันยิ้มหวานยิ้มหวานหน่อยค่ะปิ้งปิ้ง อ่ะปิ้งปิ้งละปิ้งปิ้งอ่ะ ปิ้งปิ้งละ ปิ้งปิ้ง ตบไปหนึ่ง ตบไปหนึ่ง ไปแล้ว
ดูมันมาดิ
อืมเดี๋ยวมา
ดูมันมาดิ
มันมาแล้วมันจะไปแล้วเอาที่ทื่อสิมันไปแล้วเห็นไหมมันแซกเลยแหละมันถ้ามันจะไปอ่ะนะคง
ดูคนดิ มันแทรกเลย
อืม
ไปมันข้ามเลยแหละมันไปเลยแหละ ปิ้งปิ้ง ปิ้งปิ้งอะทำนะ ปิ้งปิ้ง ส่งเกี้ยวส่งเกี้ยวเลยเพราะว่าหนองยาวเลยนะฟันหนองยาวเลยนะ
อืม
อืม มันก็จะไปอยู่เนี่ย
มาแยะ มาแยะ ปิ้งปิ้ง นู่นพอเรียกนู่นพอเรียก
มีเทล
พอเรียก
อ่ะยิ้มหวานหน่อยค่ะ ปิ้งปิ้ง อ่ะปิ้งปิ
ปิ้งปิ้งด้วยปิ้งปิ้งขยิกตาด้วย
้ง อ่ะปิ้งปิ้ง
ปิ้งปิ้งอ่ะปิ้งปิ้ง
นี่มันอะไรวะขนมอะไรวะ
ปิ้งปิ้ง
มะเขือเทศ กูก็อยากกิน
ปิ้งปิ้ง ดิ่ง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 
ไม่ยอมหลับยอมนอน
อ่ะปิ้งปิ้ง ขนมปังพ้องสื่อไว้นะมันหนามันยังอยู่อ่ะ ไส้อะไรพ้องสื่อไว้อะ ขนมปังไอ้สิบบาทอ่ะ